สวัสดีครับพี่น้องครับผมอยู่กับผมนายตั้งใจครับ ช่วงค่ำๆแลงๆครับ5 โมงนะครับเมื่อนี้ พาพี่พาน้องมาแต่งกิ่งทุเรียนครับ กิ่งทุเรียนน้อย พอดีเหลืออยู่2ต้นนี่ผม ยังหมด2-3ต้นนี่ยังบ่ทันได้แต่งนะครับเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการแต่งครับ วิธีการเลาะแหนงออกครับ นี่ ครับ เขาจะ แต่งออกครับ กิ่งใดที่มันคือจังซี่ครับพี่น้อง เนี่ย กิ่งใดที่มัน สานกันอยู่ครับเขาก็แต่งออกไปเลยครับ กิ่งใดที่มันทับกันนะครับ เขาก็จะแต่งออกให้มันโล่งครับเพื่อว่าให้ต้นมันใหญ่ครับผม ให้กิ่งมันใหญ่ ให้แดดมันส่องได้ทั่วถึงครับ คือจังสีกิ่งมันพันกันเขาก็แต่งออกครับพี่น้อง เห็นบ่ กิ่งมันพันกัน มันถืบร้ายนะครับ คือหยอดใดที่มันบ่งามคือจังซี่หยอดนี่ขึ้นมามันบ่งามเขาก็ตัดออก แต่งกับบ่แม่นว่าเขาแต่งเทื่อเดียวแล้วมันสิจบเด้พี่น้องเพราะว่าเขาต้องแต่ง อยู่เรื่อยๆครับจนกว่ามันจะให้หน่วยพุ่นล่ะครับ แต่งไปเรื่อยๆ เขาก็เลือกเอากิ่งที่ คิดว่ามันสิสมบูรณ์นะครับไว้ กิ่งใดที่เขาเนี่ยเบิ่งแล้วมันบ่เป็นตามันบ่สมบูรณ์เขาก็เอาออกครับ กิ่งใดมันบ่งามมันบ่สมบูรณ์ครับ เขาก็เลี่ยมออกแต่งออก เขาก็อย่าไปฝ่าวว่าต้องแต่งให้มันแล้วเลยเทื่อเดียวนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ปุ๊บมันก็จะมีกิ่งที่เราต้องเอาออกอีกอยู่เรื่อยๆครับ จนกว่าต้นมันสิใหญ่เลยก็ให้หน่วยได้ครับ ให้เราแต่งเพื่อไว้ซ้ำนี้ก่อน ให้มันเป็นทรงพุ่มงามๆก่อนครับ กิ่งที่มันขวางกันอยู่ก็ตัดออกครับ เพราะว่าเป็นหยังเราคือต้องแต่งครับเพราะว่าเราสิแต่งเพื่อว่าให้แดดมันส่อง ให้แดดมันส่องเลยก็ เวลาเราฉีดยาพ่นยาจังซี่ครับมันก็จะ ทั่วถึงครับคือจังซี่กิ่งมันบ่งามเนี่ยนี่เราแต่งออกไปเลยครับ พวกแมงเนี่ยนี่เราเอาออกไปเลยครับ เราบ่ต้องให้มันมี แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งครับแต่กิ่งข้างนี้มันบ่มีเราก็ต้องจงกิ่งนี้ไว้ สำหรับผู้ที่เพิ่นเก่งแล้วเป็นแล้วก็ บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เข้ามาคอมเมนต์แนะนำผมอีกก็ได้ครับ ผมก็ยังบ่ทันได้เก่งครับ ก็แนะนำผมอีกได้ อันนี้ผมก็อาศัยถามครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นเฮ็ดสวนก่อนล่ะครับ เพิ่นสอน ประสบการณ์จากพ่อแหน่ครับ พ่อเพิ่นก็ เคยเฮ็ดสวนทุเรียนมาครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ภาคใต้ครับ เพิ่นก็มาสอนวิธีการแต่ง ผมก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับ เนี่ย กิ่งนี้เอาออกเลยครับ คือยอดจั่งซี้มันสิแข่งกันกับยอดใหญ่ เราก็ตัดออกไปเลยครับ เนี่ย ให้มันพุ่มมันออกมาทางนอกนะ กิ่งใดที่มันสานกันอยู่นะครับ ที่เฮาแนมเบิ่งแล้วมันทึบนะครับ เฮาก็เอาออกครับ คือกิ่งแนวนี้มันก็เอาออกได้ครับ มันกิ่งบ่งาม เฮาก็ตัดออกไปเลย แต่ผมเป็นคนมักเสียดายอยู่ครับ เสียดาย เสียดายตรงที่ว่า เฮามองว่ามันต้นมันยังน้อยอยู่จั่งซี้นะครับ ผมก็ยังเป็นคนมักเสียดาย แต่ ถ้าพ่อเพิ่นแต่งเพิ่นจะเอาออกเบิดนะ เพิ่นสิเอาออกจนมันโล่งเลย แบบต้นข้างเถียง แต่ผมแต่งผมก็จะ ยังเสียดายกิ่งมันอยู่ครับ ถ้าว่าถึงว่ากิ่งใหญ่นี่เอาออกเลยนะ มันซ้อนกัน เอาออกเลยก็ได้ครับ คือเขาจะแต่งข้างในให้มันโล่ง กิ่งใดที่มันทับกันนะครับ มันมีกิ่งบนกิ่งล่างนี่ เราก็แต่งออกครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อยู่ประมาณนี้ กิ่งนี้อนาคตสิโดนตัดออกครับ กับกิ่งนี้ แต่ว่า ร่องรอยที่มันเป็นหงิกๆ งอๆ นี่คือ ไอ้ตัดออกซะตัวนี้ คือแมงครับ แมงกัดเนี่ย เป็นแผลเก่า แมงกัดครับ กิ่งท้องช้างที่อยู่ใต้กิ่งใหญ่ เราก็แต่งออกไว้เลยครับ เราสิพยายามแต่ง ให้มันเป็นทรงระฆังเนาะครับเนาะ เป็นทรงระฆังคว่ำ ตามสูตร ตามเทคนิคที่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมาว่าให้แต่งให้มันเป็นทรงระฆังครับ นี่ครับ นี่ ยอดมีปัญหา แมงลงกิน ต้นนี่ แมงลงกินยอด เราต้องเลือก กิ่งใดออกเอากิ่งนี้ออกก่อน กิ่งนี้มันบ่สวย นี่ครับ เหตุผลที่ผมลังเลใจ คือพอแต่งไปแต่งไปก็ยังมีความเสียดายอยู่ครับ พวกนี้ เนี่ยคือกิ่งทองครับนี่กิ่งทองสร้างแล้วออกเลย แต่งให้มันโล่งประมาณนี้ครับต้นนั้นก็ยังบ่ทันได้โล่งปานใดแต่ก็เราก็จั่งค่อยเล็มไป พวกนี้นะแต่งแล้วแล้ว ครับแต่งแล้วแล้ว ก็ยังบ่ทันได้ว่า 100% เนาะครับ เพราะว่าเราก็ต้องรอให้ต้นมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยครับ ให้ต้นมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ค่อยแต่งไปเรื่อยครับ นี่ครับ ก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับพี่น้องเพราะว่าผม จะอัปเดตเป็นระยะเป็นระยะคือด้วยความตั้งใจผมคือตอนนี้ความตั้งใจผมคือปีหน้าผมสิให้เอาลูกนะครับแต่ว่าผมจะบ่ค่อยได้ไปรับงานอยู่ไสปกติผมจะมีงานรถไถ มีงานออกไปเฮ็ดข้างนอกครับ บวกด้วยช่วงนี้ราคาน้ำมันแพงครับได้ยินว่ามื้อนี้ขึ้นอีกแล้วบาทนึง ก็เลย ลุยสวนเบิ่งก่อนครับว่า ทุ่มเทเบิ่งก่อนจักปีนึง คือปีนี้ล่ะ ว่ามันจะมีผลตอบรับดีหรือบ่ดีเนาะครับ เราก็ นี่ก็กำลังออกยอดชุดที่3ครับ ชุดที่2นี่แก่แล้ว กำลังออกยอดชุดที่3พระอาทิตย์กำลังสิตกครับพี่น้อง ฝนก็กำลังสิมา ครับผมก็ยังฉีดยาฆ่าหญ้ายังบ่ทันแล้วเลยครับ ฉีดแล้วก็แล้วประมาณแถวนี้ แถวนะ แล้วก็ฟังทั้งลุ่มนั่นก็เหลือต้องมานั่งนำฉีดในโคนครับ เสียหญ้าแล้วบ่พอเด้ครับ ถ้าเสียออกเอาจอบมาถากออกเอาเสียมาถากออก เบี้ยนิดหน่อยมันก็เกิดขึ้นมาอีกครับผมก็ เบิดปัญญา เมื่อเราเบิดปัญญาครับเมื่อยน้ำมันครับกับหญ้า บ่กำจัดก็รกต้นทุเรียนเฮาก็บ่ใหญ่ ก็ต้องกำจัดออกครับ ตอนนี้ก็มันก็ค่ำแล้วต้นทุเรียนเฮาก็คล้ายๆว่ามันเริ่มนอนแล้วใบมันเริ่มตูบลงแล้วครับ ถ้าหลังจาก4 โมงแลงไปนะครับต้นไม้มันจะคล้ายๆว่ามันจะหยุดการสังเคราะห์แสง ใบมันก็จะห่อเข้าแบบนี้ครับ แต่ถ้าเฮามาเบิ่งตอนเช้านี่คือมันสิสดชื่นซื่นให้เฮาเห็นนะครับอาการของต้นไม้ เบิ่งหญ้าครับนี่ผมตัดหญ้าไปแค่ 2-3 มื้อนะครับนี่ แล้วผมก็มารดน้ำนี่ครับ นี่คือต้นที่พ่อเพิ่นแต่งถ้าเป็นไปได้คือตัดแต่งแบบนี้เลยครับ แต่งให้มันโล่งแบบนี้เลย ให้มันโล่งแบบนี้ นี่สูตรนี้แต่ผมบอกตรงๆว่าผมเสียดาย พอผมแต่งผมเสียดายครับเสียดายกิ่งที่มันอวบที่มันงาม แต่ตามหลักแล้วมันต้องแต่งให้มันได้แบบพอผมแต่งครับ ให้มันโล่งแบบนี้เลยแล้ว ต้นมันสิใหญ่เพราะว่าแดดมันได้ส่องถือโค่นถือต้นมันครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องกะสำหรับคำนี้กะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนนะครับแล้วก็มาสอนเทคนิคในการแต่งกิ่งทุเรียนนะครับเนาะสำหรับคนที่กำลังปลูกหรือว่าทุเรียนกำลังใหญ่นะครับผมกับโมเมนต์ว่าผมเก่งนะครับแต่ผมก็อาศัยว่ามีครูบาอาจารย์ที่สอนวิธีการเฮ็ดวิธีการแต่งนะครับเนาะก็เอา ความรู้ที่ได้รับมาเพื่อแพร่พี่น้องทางบ้านเฮาได้ลองเฮ็ดเบิ่งครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับแต่ก่อนผมก็บ่จักหยังเลยครับบ่มีความรู้เกี่ยวกับทุเรียนครับแต่ว่าพอคลุกคลีมาเรื่อยๆแล้วเฮาก็หาความรู้เบิ่งจาก คุมื้อนี้เบิ่งจากสื่อโซเชียลแหน่ถามผู้ที่เพิ่นเฮ็ดประสบผลสำเร็จแหน่ ก็ได้เอามาพัฒนาสวนเจ้าของเนี่ยครับ แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับเพราะว่ามันเป็นสวนเคมีกึ่งอินทรีย์ครับแต่มันเน้นหนักไปทางอินทรีย์หลายกว่าเคมีครับตอนนี้ต้นมันก็เลยบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับโรคแมงหลายครับแมงหลายแล้วก็โรคบ่ปานใดครับแมงหลายครับพวกวัชพืชพวกหญ้าครับหลายทำลายยากแต่ว่าหลายพื้นที่หลายหม่องที่เพิ่นดินดีๆเพิ่นก็ปลูกอย่างเช่นแถวสกลแถวนี้เพิ่นก็ปลูก2ปีเพิ่นก็ได้ลูกได้หน่วยครับผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นนับ2ปีนี่คือนับต้นกล้าที่เขาชำไว้นำบ่หรือว่าเพิ่นนับ2ปีที่เพิ่นปลูก มันก็ต้องเบิ่งว่า เพิ่นว่า2ปีปลูกแต่ว่าต้นกล้ามันอยู่ในถุงแล้วประมาณ2ปีหรือ3ปีแล้วเฮามาปลูกอีก2ปีมันก็เป็น5ปีเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจก็สิลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับอย่าลืมครับถ้ามักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นายตั้งใจนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมนายตั้งใจลาไปก่อนครับสวัสดีครับ